สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไปนะครับ วัดกำแพงนะครับผม บางขุนเทียนนะครับ อ่ะ เรามาชมหน้ากล่องกันเลยดีกว่าครับ หน้ากล่องรุ่นนี้ก็จะเขียนเป็นที่ระลึกนะครับ บูชาคุณบูรพาจารย์นะครับ รุ่นบูรณะหลวงพ่ออู่ทองนะครับ วัดกำแพงนะ บางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ อ่า หนึ่ง หนึ่งมิ มีอะไรฮะ ดู หนึ่งมีนาคมนะครับผม สองห้าหกศูนย์นะครับ อ่า ก็จะตามนี้เลยนะครับ เรามาชมรายละเอียดข้างในดีกว่าครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็จะซีลเดิมจากวัดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ข้างหน้าเหรียญ ชัดไหมครับ มันสะท้อนหน่อยนะครับ พลาสติกมันสะท้อนนะครับ ก็เอียงๆหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นทรงเสมาใหญ่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวง หลวงพ่อไปนะครับ อ่า หลวงปู่ไปนั่นเองนะ ก็จะเป็นท่านนั่งเต็มองค์นะครับสำหรับหน้าเหรียญ ข้างล่างก็เขียนเป็นหลวง หลวงพ่อไปนะครับ แล้วก็ฉายาท่านนะครับ ก็จะสวยคมเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เห็นไหมครับ หน้าเหรียญก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เรามาชมข้างหลังครับ สำหรับ สำหรับหลังเหรียญก็ อ่า อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมียันกระบองไขว้อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงกลางก็จะเป็นพระคู่ชุบนะครับ เห็นไหมครับ พระคู่ชุบกับพระคู่เผื่อนนะครับผม อ่า ก็ตรงนี้เราเขียนเป็นที่ระลึกนะครับ คณะศิษย์สร้างนะครับ บูชาคุณบูรพาจารย์นะครับผม อ่า วัดกำแพงนะครับ หนึ่งมีนาคมนะครับ สองห้าหกศูนย์นะครับ แล้วก็จะต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ ก็มีหลายเนื้อนะครับผม อ่า สำหรับเหรียญรุ่นนี้ ออกปี หกศูนย์ นะครับ หลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับ บางขุนเทียน ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผม กราบสวัสดีครับ